มเคจียร์จมเรยดจริงๆบชายที่เจ้าชู้ตอนเล่ไปวันวันลงตัวเองว่าสำคัญอันที่จริงก็แค่คิด้ปลาฮอทเอาไก่ย่างเขาชนกวงไก่ย่างอันนี้ลาบร้อยเอ็ดอันนี้ลาบร้อย สองร้อยนี่มันจิบพอเอาไปใส้จิบบพอ,พอนี่แม่กกย่างตัวนึงกะบ่กเกินเก้าสิบลาบนี่กะร้อยนึงเอาค่ารถค่อยได้สันเอาไปแซมนี่กะชีมีค่ารถคนนเ <c oughs> จ้ากะขี้ซ่าเล่นเจ้านัน่นเดไปหันมันมาชิฮอตไง,อองบาทนี่เอาไม่ยังบาทนี่คือชิน่านฮอต จะได้กินง่ายบอลร้าเจ้าว่าหันไปซื้อไก่ย่างเขาชนกวงขอนแก่นพุนเด้ขอนแก่นเออแซมบัวนัำยังจะได้โค้งไปซื้อลาบเป็ดอยู่ร้อยเอ็ดอีกอยู่ลาบเป็ดร้อยเอ็ดเออ ใส่ใครก็ได้นะแต่ถ้าจะมาตอแหลใส่คนที่ดูออกไม่ได้คือแบบรับหลังนินทาต่อหน้ายิ้มให้อ,อย่างว่าแหละหนูสังคมนักก,กากรเซ่บักสะกดใบเอมักตะเสี้ยคนมักระกวดคนวะนี่นะฮะจะว่ายังกอดเพย์ให้หนูมั่งเหรอโอ้ยไล่บักสะกดใบไล่บักสะกดใบ มักมาเฟี้ยคนย่างคนกินเขากิ่นยังมันน,น่านาเจ้าใส่อยังล่างถวยบังหันน่กะก็สกอตใบเลยสกอตใบใดดิมมันแหละมักเลี้ยถวยเลียยซ้ำนาตีแล้วก,ไไวกรบ้า,า,บบางโอ้าากกอป้าบัเกิก้อนใบล่างถวยเออ Hello Hello នៅណានឹងចានៅទីនៅណានឹងនៅទីតានៅទីហ្នឹងមានកាអីដែរចង់លុយចាយនេះមានតើសុំជួយបន្តិចមកអស់លុយចាយអស់លុយចាយ